สายแตกฉานพระไตรปิฎกแล้วไปเที่ยวตำหนิด่าคนโน้นคนนี้ ทำให้สังคมแตกแยกควรนับถือไหมครับ <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่นะ เราก็รู้กันอยู่ว่าควรหรือไม่ควรนะ <laughs> เราก็รู้ว่ามันไม่ถูกต้องนั่นแหละ ก็จะไปนับถือทำไมเนาะ แต่คนที่คลั่งนั่นแหละ คนที่คลั่งเขาก็ ยังไงอะไอดอลไงไอดอลของเขาไงใครมาว่าใครมาอะไรไม่ได้เขาเชื่อของเขาแบบนี้อ่ะ ใครจะทำไม <laughs> ก็แล้วแต่นะเขามีบุญวาสนาต่อกันก็เป็นไปเป็นบริวารเขานะ ก็ต้องใช้เวลานะใช้เวลานะครับ เมื่อ เวลามาถึงบุญบุญบารมีเขาหมดเมื่อไหร่นะลูกศิษย์ก็จะหายนะก็จะออกไป ออกไป อยู่กับคนที่ใช่กว่า <laughs> แล้วเขาก็จะรู้ตัวว่าเออเขาเคยหลงผิดไปแล้วเงี้ย ก็เป็นเรื่องธรรมดานะเรื่องธรรมดานั่นแหละ แล้วก็อย่าไปว่าเขานะแล้วก็ อยู่ของเราแบบนี้นะเขามีเขามีกรรมต่อกันมีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะ ก็คนที่ไปหาเขาก็คือมีกรรมนะ แต่เขาเน่ะ คนที่ไปหาเขาเนี่ยคือเขาอ่ะมีบุญ <laughs> ก็ไปช่วยหนุนเขานั่นแหละนะเขามีบุญ มีเงินสร้างวัดสร้างโบสถ์ใหญ่โตบริจาคเป็นล้าน แต่ไม่มีศีลคิดว่าไปนรกหรือสวรรค์ <laughs> อืมมันคนละอย่างกันนะเราเรามันคนละอย่างกันนะครับบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนะ ก็ถ้าถ้าส่วนที่เขาทำบุญเนี่ย ที่จริงก็ต้องเป็นเงินตัวเองนะต้องเป็นเงินตัวเองนะ นักบุญทุนชาวบ้านเนี่ยได้น้อย <laughs> ได้น้อยนะเพราะว่าเป็นเงินคนอื่นนะ ก็การการ ได้บุญที่แท้จริงคือการสละเงินของตัวเองนี่แหละ เพื่อให้ให้ได้บุญนะแต่ถ้าเป็นคนรวบรวมก็ไม่ได้เท่าไหร่นะแต่ถ้าเขาแบบร่วมบริจาคไปด้วยเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะได้บุญในส่วนนั้นนะ แต่ถามว่าไปไปนรกหรือว่าการผิดศีลหรือว่าการด่ากาดด่าชาวบ้านไปทั่วทำให้สังคมแตกแยกอันนี้ก็ต้องไปอบายนะแยกกันนะอย่าอย่าไป อย่าไปเอามารวมกันไม่ได้นะครับอย่างที่มีเคสหลายๆเคสนะ ที่ มนุษย์ป้านะมนุษย์ป้าทำบุญใส่บาตรพระทุกวันนะทำบุญใส่บาตรพระทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย พอใส่บาตรเสร็จก็ไปด่าด่าผัวด่าลูก <laughs> ด่าคำหยาบคายอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็พอเกิดมาพบใหม่อย่างเงี้ย ถามว่า ป้าคนเนี้ยก็จะรวยนะก็จะรวย ทำมาทำธุรกิจทำมาค้าขายอะไรก็รวยหมดเพราะว่าได้จากการทำทานเนี่ย ได้จากการทำได้จากการใส่บาตรเนี่ยก็เลยรวยรวยรวยนะแต่นิสัยไม่ดี <laughs> ที่เราเห็นกันนะ แม่ค้าปากหมาอะไรประมาณเนี้ยก็ก็พวกนี้แหละนะก็ผมเลยบอกบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนะคนละอย่างกันเอามารวมกันไม่ได้ <laughs> เราก็จะเห็นสมัยนี้ใช่ไหมทำไมคนรวยทำไมนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีหลายแบบนะ มีหลายแบบนั่นแหละ